สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เพื่อนจอมขี้ฟ้อง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย เมื่อไหร่จอมจะแต่งตัวเสร็จสักทีเนี่ยฮะแต่งตัวเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้ว แม่มาแล้วค่ะมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ้าวเพิ่งเสร็จเหรอฮะ ไม่ทาลงทาลิปไปโรงเรียนเลยล่ะ โหแม่ถ้าเกิดทาได้ก็ทาไปตั้งนานแล้วแหละ แต่ดูโรงเรียนสิ กฎบ้าบออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดห้ามแต่งหน้าด้วย จะให้ปล่อยหน้าซีดๆไปโรงเรียนก็ไม่ได้ แค่ทาลิปมันก็ได้นะแม่ ก็แค่ทาลิปมัน มีอะไรก็บอกแม่ก็แล้วกันนะจ๊ะ โอ้โหพึ่งไอ้พุ่ง มีอะไรก็บอกแม่ก็แล้วกันนะที่โรงเรียนอะเพื่อนกงเพื่อนแกล้งอะไรพวกเนี้ย ค่ะ แล้วก็มีอะไรก็บอกคุณครูด้วย ค่ะ ไปลง แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เข้าเรียนก่อนนะ อันนี้ก็สายแล้วไปไปไป ไปกลับบ้านละ เฮ้ยแค่นั่ง ดูหนังชิวๆเข้าโรงเรียนดีกว่าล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 าวูวู ครูมาหรือยัง ครูยังไม่มา หวัดดีทุกคนหวัดดีหวัดดี หวัดดีจ้าจอม อ้าว นี่แทนคุณอ้าวจอมมาโรงเรียนแล้วเหรอทำไมวันนี้มาสายล่ะ เฮ้ย ตื่นสายนะสิ จะบอกไว้ให้เลยนะรุ่นพี่มาถามหาถึงแกด้วยอะจริงเหรอ ผู้ชายผู้หญิงอะผู้ชาย ดูเหมือนว่าจะชอบแกด้วยนะตายแล้วอุ้ยเขินนะเนี่ย <laughs> นี่ทุกคนทุกคนมาดูนี่แล้วดูอะไรอะ นี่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 โทรศัพท์รุ่นใหม่ที่ฉันซื้อมา อะไรหรอดูหน่อยได้ปะอุ๊ย อีจอมาดูได้ นี่นี่นี่ดูนะโทรศัพท์รุ่นใหม่ของฉัน iPhone 14 Pro Max สีม่วง สวยไหมหุยสวยอะ่ะหูดูหรูหรามากเลยอะ่ะ นี่ปอย กฎที่โรงเรียนข้อที่ 23 ว่ายังไงนะห้ามเอาโทรศัพท์มาโรงเรียน แต่ว่าแกเอามาได้ยังไงอะคุณครูแกไม่ได้ไปขอคุณครูนี่แล้วคุณครูก็ยังไม่ได้อนุญาตด้วย รู้ดีนักนะ อ๋อก็ฉันบอกแกดีๆนะเนี่ย ดูแพง โอ้ยแพงสำหรับแกนั่นแหละสำหรับฉันน่ะไม่แพงหรอก ก็จริงนี่แม่ของแกซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด นั่นน่ะใช้เงินแม่แกไม่ได้ใช้เงินแกสักหน่อยเพราะว่าแกเก็บตังค์ไม่ได้เลย นี่ยายจอม อยากโดนตบไหมฮะ ไม่ แล้วแกปอยอยากโดนตบปะ อยากสิ มาตัวต่อตัวกันเลยไหมล่ะ นี่ใจเย็นๆใจเย็นๆ ซื้อของแพงมาก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป จริงจ้ะจริงแค่ใช้เอามาอวดกล้องเฉยๆแล้วก็สี สภาพกล้องมันก็เหมือน iPhone 13 นั่นแหละ ไม่เหมือนแกไปดูรีวิวหรือยัง เฮ้ย ซื้อของแพงมาถ้าเกิดฉันซื้อมานะโอ๊ยป่านนี้ฉันทำพังไปแล้วแหละฉันว่านะใช้ของถูกยังจะดีกว่าอีกใช่ใช่ทุกคนใช่ทุกคน แล้วแกอะยายจอม มีปัญญาซื้อแบบฉันปะละ น้อย นี่ปอยฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ เก็บดีๆล่ะระวังคุณครูเห็นเอานะ แกจะทำอะไรอะเปล่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำปวดขี้มากเลยเนี่ยโอ๊ยปวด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  โอ๊ยปวดจังเลยปวดจังเลย <laughs> ได้งานแล้วแหละไปฟ้องครูดีกว่าเพราะว่ากฎโรงเรียนมีตั้ง 3,000 กว่าข้อแน่ <laughs> ข้อ 23 ไม่ให้เอาโทรศัพท์มาโรงเรียน แต่ว่ายาย ปลอยอ่ะ แกเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนผิดกฎของโรงเรียน คุณครูคะ ขออนุญาตนะคะคุณครูทุกคน คุณครูคะ มีอะไรคะจอม คือว่าเด็กหญิงปอยนะคะเขาแอบเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนแล้วก็มาเล่นในห้องด้วยค่ะ เพื่อนๆก็เล่นด้วย โรงเรียนไม่ให้โทรศัพท์มาโรงเรียน โรงเรียนไม่ให้เอาโทรศัพท์มาโรงเรียนแต่ว่ายายปอยอะค่ะ เขาแบบ ไม่ทำตามกฎของโรงเรียนนะคะแล้วเขาก็บอกว่ากฎของโรงเรียนน่ะ ไร้สาระ แบบนี้เองเหรอปะพาครูไปหน่อยเดี๋ยวครูจะยึดให้เข็ดเลยเนี่ย สิ้นเดือนค่อยมาเอากับครู ใช่ค่ะครูสิ้นเดือนค่อยมาเอาเพราะว่าอันนี้แค่ต้นเดือนอยู่เลย <laughs> เธอหัวเราะแน่ ยายจอมเด็กหญิงจอม เปล่าค่ะครู หนูเป็นโรคหัวเราะเฉยๆ เอานักเรียนทุกคน โอ้ยไปเข้าห้องน้ำมาเสร็จแล้วฉันไปนั่งที่ก่อนนะ นั่งลงนั่งลงไปมุมอะไรกันตรงนั้นน่ะไหนมาให้คุณดูหน่อยซิ เปล่าค่ะครูนั่งที่เดี๋ยวนี้เลยนะไป ไหน มายืนมุงอะไรกันไหน ยื่นมือออกมาให้ครูดูหน่อยสิของใต้โต๊ะเอาออกมาให้หมด ใต้โต๊ะไม่มีของค่ะครู นี่ค่ะ ครูบอกกี่ครั้งแล้ว กฎ23ของโรงเรียนว่ายังไง ห้ามเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนค่ะ นี่เธอแหกกฎของโรงเรียนเหรอเนี่ย เธอก็จำได้อยู่นี่ว่ากฎของโรงเรียนน่ะห้ามเอาโทรศัพท์มา ครูคะโรงเรียนอะไรจะตั้งกฎเยอะขนาดนั้นตั้ง 3,000 กว่าข้ออ่ะ นี่ ครูจะยึดโทรศัพท์ iPhone 14 ของเธอ สิ้นเดือนค่อยมารับกับครู ครูคะ แต่ว่าไม่มีแต่ พ่อแม่ด่าก็ช่างหัวมันเพราะมันเป็นความผิดของเธอ ค่ะดีมาก บอกพ่อกับแม่เธอด้วยนะ ว่าสิ้นเดือนค่อยมารับกับครูพาผู้ปกครองมารับด้วย ค่ะครู เฮ้ยทำไมครูดุจังวะวันนี้ เฮ้ยเด็กพวกนี้แหกกฎกันทุกวี่ทุกวัน ไม่รู้จะสั่งสอนยังไงแล้วเนี่ย เฮ้ย หัวจะปวด <laughs> อุ้ยถูกคือยึดโทรศัพท์แล้วเหรอ นี่ ยายจอมแกเป็นคนไปบอกครูใช่ปะ เปล่าซะหน่อยนี่ก็ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วนี่นา ไปกินข้าวกันไหมฉันเลี้ยงเอง <laughs> ไม่อยากกินเห็นหน้าแกแล้วจะคลื่นไส้ไปทุกคนไปกินข้าวกัน เอ้า แล้วปอยแกจะตามฉันมาทำไมอ่ะก็ฉันหิว ลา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  เฮ้ย ไปนั่งคนเดียวเลย ไปนั่งคนเดียวเลยไปนั่งคนเดียวเลยยายจอม ทำไมอ่ะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ก็แก เป็นคนไปฟ้องครูใช่ไหม ฉันเปล่าซะหน่อย หรอ สตรอเบอร์แหลเก่งจังเลยอะใช่สตรอเบอร์แหลเก่งจังเลย ฉันรู้นะว่าเธอไปฟ้องครูอะ เรื่องโทรศัพท์ของยายปอยอะสงสารเพื่อนบ้างดิ เพื่อนอุตส่าห์ได้ iPhone 14 Pro Max มาสดๆร้อนๆ เธออะ ก็ไปฟ้องครูให้เอาโทรศัพท์ของเพื่อนอะเก็บไว้กับคุณครู เอ้ยไม่ใช่สิแล้วครูก็ยึดใช่ไหม สิ้นเดือนนู่นน่ะกว่าจะถึงสิ้นเดือนอีกตั้งนาน พ่อกับแม่เพื่อนน่ะคงตีเพื่อนตายแน่ พวกเธอไม่เป็นฉันพวกเธอก็ไม่รู้สึกอะไรไง ฉันอยากให้พวกเธอมาเป็นฉันบ้างโดนยายปอยด่าทุกวันน่ะมันจะเป็นยังไง นี่แกทำจริงเหรอเนี่ย นี่แกทำจริงเหรอเนี่ย ฉันเปล่า ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ค่ะ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนฟ้องครูไง นี่ยายจอม แกไปฟ้องครูเรื่องโทรศัพท์ iPhone 14 ของยายปอยเหรอ ฉันเปล่าซะหน่อย ฉันไม่ได้ทำพวกแกพูดดังเกินไปไหมเนี่ย พูดดังอะดีแล้วบอกความจริงมา ฉันไม่ได้ทำ นี่ไอ้จอม ฉันโดนแม่ว่าแน่นอนเลยกลับบ้านไปอ่ะ แกทำแบบนี้จริงๆเหรอยายจอม ฉันเปล่าอ่ะพวกแกก็มาลุมด่าฉันน่ะฉันบอกว่าฉันไม่ได้ไปฟ้องครูไงฉันไปเข้าห้องน้ำ พอฉันพูดความจริงไปพวกแกก็ลุมด่าฉัน วันพวกนี้ฉันรู้นะว่าพวกแกจะมา <laughs> พวกแกก็จะมาแกล้งฉันอีกอ่ะ เฮ้ยปอยไม่เป็นอะไรนะ ฉันโดนพ่อกับแม่ด่าแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวบอกว่าบ้านแกรวยไงซื้อใหม่ก็ได้ แต่ว่าเครื่องนั้นน่ะ ฉันรักมากที่สุดเลย ข้อมูลก็อยู่ในนั้น <laughs> นี่ยายจอมเป็นเพราะแกคนเดียวเลยใช่เป็นเพราะแกคนเดียวเลยทำให้เพื่อนร้องไห้แบบนี้ใช่เพื่อนน่ะเสียใจเป็นรู้บ้างไหม น่ะแล้วทีนี้พวกแกก็มารุมหัวด่าฉันพวกแกคิดว่าฉัน เสียใจไม่เป็นหรือยังไง แล้วแกทำจริงปะล่ะใช่แกทำจริงไหมก็ฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่ได้ทำไม่ได้ทำเสียงสั่นทำไมอะฮะ ฮะเสียงสั่นทำไมเออแล้วเสียงจะสั่นทำไมอะจะร้องไห้เหรอ ฮะแกจะร้องไห้เหรอวะ ยายจอม เปล่า ฉันไม่ได้จะร้องไห้ ฉันเป็นคนตะโกนเยอะไม่ได้ตะโกนเยอะแล้วเสียงฉันจะสั่นแล้วมันก็จะแหบ ฉันพูดหลายครั้งละ พูดหลายครั้งละ ว่าฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนไปฟ้องครู ไม่เชื่อ เธอมัน คนไร้หัวใจ ไร้สมองอีกต่างหากใช่ไร้สมองอีกต่างหากพวกเราจะไม่เป็นเพื่อนกับยายจอม บอกเพื่อนทั้งห้องไม่ต้องไปเป็นเพื่อนกับยายจอมจะเป็นเพื่อนกับยายปอยคนเดียวเพราะว่าปอยเป็นคนดี แล้วก็จะแฉให้หมดว่ายายจอมอ่ะขี้ฟ้องขี้ฟ้องขี้ฟ้อง ก็ฉันบอกว่า ฉันไม่ได้เป็นคน ไปฟ้องครูไงพวกแกก็ไม่เชื่อ ฉันไม่ฟ้องครูแน่ พวกแกรุมด่าฉัน ฉันจะไปฟ้องครูแล้วก็ไปฟ้องแม่แน่พวกแกเจอดีแน่ ชอบรุมหัวด่าฉันดีนัก คุณครูคะ เอาเด็กหญิงจอมเป็นไรฮะ เป็นไรอะลูก ครูคะ พวกนั้นมันบอกว่าหนูไปฟ้องครูว่าเรื่องโทรศัพท์แล้วมันก็บอกว่าพวกมันก็บอกว่ามันจะบอกเพื่อนทั้งห้องว่าหนูเป็นคนไปฟ้องครูแล้วก็จะไม่ให้ เล่นด้วยไม่แล้วมันก็บอกว่าไม่ให้เพื่อนเล่นกับหนูแล้วมันก็บอกว่าแล้วมันก็ลุมหัวด่าหนูค่ะครู นี่ เธอทำดีแล้วมาบอกครูอ่ะนี่ไม่ได้เรียกว่าฟ้องหรอกลูก แต่อันนี้เขาเรียกว่าบอก ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวครูจะจัดการให้ ครูไม่ต้องไปแล้วก็ได้นะคะเดี๋ยวมันจะมาด่าหนูอีกว่าเบกเป็นคนขี้ฟ้องฮะ เมื่อกี้บอกว่านี่พวกเธอได้ยินไหมเมื่อกี้ ยายจอมันบอกว่า มันจะไปฟ้องครูอ่ะเออฉันก็ว่าจริงแหละมันคงจะไปฟ้องครูจริงๆ ไม่เป็นไรนะปอยมีเราอยู่ แต่ว่าเครื่องนั้นราคาครึ่งแสนเลยนะมาตามครูมาปะลูกปะ ครู ผู้หญิงกับผู้ชายห้ามแตะเนื้อต้องตัวกันนะคะเฮ้ย เด็กคนนี้นี่ จะตบกระบาลเลย เรายังเด็กอยู่นะ รู้แล้วค่ะ นั่นไงครูมาแล้ว พวกเธอลุมด่าเพื่อนเหรอ ไม่ได้ด่าซะหน่อยค่ะแค่พูด แต่ว่าทำไมจอมเขาบอกว่าพวกเธอลุมด่าเขาล่ะ แล้วก็บอกว่าห้ามเพื่อนในห้อง พวกเธอจะไปห้ามเพื่อนในห้องเล่นกับยายจอมใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าเพื่อนขี้ฟ้องด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะจริงไหมล่ะคะ เพราะว่ายายปอยอ่ะมันเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนอยู่ดีๆ แล้วมันก็ไปฟ้องคุณครูว่าโทรศัพท์มาโรงเรียน แต่ว่านี่มันเป็นกฎของโรงเรียนห้ามเอาโทรศัพท์มา ใครฝ่าฝืน ถือว่าอะไรคะครูผอ.ให้บอกว่า ยึดโทรศัพท์ ปลายเดือนให้เอามารับ ให้กลับมารับ พาผู้ปกครองมารับด้วยค่ะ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  ระวังไว้นะพวกเธอ ค่ะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนด้วยนะ ค่ะอุ้ยครูพูดคำเดียวก็รู้เรื่องแล้วน่าไปไหนก็ไปปะรำคาญ ไล่ครูอย่างนี้เลยเหรอ นี่ จอมเด็กหญิงจอม ค่ะครู ได้กินข้าวไหมเนี่ยวันเนี้ย ไม่ได้กินค่ะ อ่ะเดี๋ยวครูซื้อนมให้กินเนาะ อันนี้ก็ได้อ่ะ นี่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะคุณครูโฮ้ยยายจอม ขี้ฟ้องว่ะ ขี้ฟ้อง ถึงเวลาเรียนแล้วฉันไปเรียนก่อนนะ สวัสดีทุกคนเฮ้ยจอมเป็นไรอ่ะ จังหวะนี้แหละ เป็นไรอ่ะ เป็นไร คือว่า กลุ่มยายปอยอ่ะ คนที่ฉันจะพาไปกินข้าวด้วยอ่ะ ที่เดินตามตูดฉันมาน่ะ อ๋อ กลุ่มพวกนั้นน่ะเหรอ ทำไมอ่ะ มันทำอะไรแกเหรอ มันบอก มันด่าฉันน่ะ ว่าฉันเป็นตัวขี้ฟ้องอ่ะ <laughs> ฉันแค่ทำตามกฎของโรงเรียนแค่นั้นเองอ่ะ อุ้ยจอมไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว เรื่องเนี้ยพวกเธอยังมีฉันอยู่นะ เนี่ย เรื่องนี้ฉันจะไปแพร่กระจายทั้งโรงเรียนเลย ว่าเธอไม่ได้ขี้ฟ้องเบาได้เบานะ <laughs> เปิดแล้วอะไรอะเรียนดีกว่าเรียนดีกว่าเขาเรียนเขาเรียนเขาเรียน หลังเลิกเรียนเฮ้ถึงเวลาไปรับจอมแล้วนี่นา ไปรับลูกดีกว่า ตอนแรกสภาพรถยังดีอยู่เลยโอ้โห นี่ไปชนอะไรมาเนี่ย เออ เฮ้ย รออยู่ตรงนี้ก็ได้อะ กว่าจะออกมากว่าคุณครูจะปล่อย อาจารย์นักเรียนทุกคนกลับบ้านได้ใครเรียนพิเศษหยุดเรียนก่อนนะจ๊ะ ครับค่ะ ไปดีกว่า ทำหน้าเศร้าๆไว้ เชอะ เฮ้ยไอ้จอมแกจะไปไหนวะ มานี่ก่อนสิมาเคลียร์กันให้รู้เรื่อง เธอขี้ฟ้องชะมัดเลย ใช่ จังหวะนี้แหละเด็ดสุดละแม่อยู่นี้ แกเป็น คนฟ้องใช่ไหมแล้วแกบอกว่าฉันจะฟ้องอีกอะ ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนฟ้องครูไงเรื่องโทรศัพท์อะ แต่ว่าครูเดินมาตามตูดเธออะ ฉันว่าเธอเป็นคนขี้ฟ้องแน่เลยอะ <laughs> นั่นปอยนั่นจอมใช่ไหมน่ะ ลูกฉันชัวร์เลยโดนเพื่อนแกล้งแล้วใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้แม่ต้องออกโรงซะ <laughs> เป็นไรกันฮะ แม่ เป็นไรฮะจอมลูก <laughs> ฮะ นี่แม่จอมเหรอ สวยแล้วไง แต่ก็บอกไปเถอะ แม่ มัน พวกมันลุมด่าหนูอะไม่เป็นไรนะลูกนะ นี่พวกเธอพ่อกับแม่ไม่สั่งสอนหรือไงฮะว่ามาแกล้งลูกคนอื่นแบบนี้ ก็จอมันฟ้องครู ว่า ปอยอ่ะมัน แอบเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนแล้วครูก็ยึด iPhone 14 ของปอยไป สิ้นเดือนนู้นน่ะกว่าจะมารับกว่าจะเอาได้ นี่ เด็กๆรู้ไหมฮะ ว่ากฎโรงเรียนอ่ะมีกี่ข้อ 3,000 ข้อค่ะ ใช่กฎ23ว่ายังไงนะ ห้ามแอบเอาโทรศัพท์มาโรงเรียนนี่แหละ เพื่อนไม่ได้ขี้ฟ้อง เพื่อนแค่ไปบอกครู เรื่องนี้มาบอกว่าขี้ฟ้องขี้ฟงขี้ฟ้องอะไรแล้วพวกแกมาลุมด่าหัวลูกฉันทำไมฮะ อยากโดนดีใช่ไหม เปล่าค่ะ เดี๋ยวฉันตบปากทีละคนเลยเนี่ยแปะแปะแปะทีละคนเลย เฮ้อ มาแกล้งลูกสาวฉัน เจอดีนะเจอดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปลูกปะ หุยแม่ยายจอมน่ากลัวจังวะ หุยทีหลังฉันจะไม่ไปยุ่งแล้วเนอะไม่ด่ามันแล้วเด้อ เป็นไรลูกฮะ โดนเพื่อนแกล้งแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ ใช่ค่ะแม่ โดนแกล้งทุกวันเลย โกหก <laughs> โกหกแม่ได้เนียนจริงๆเลย แล้วพวกมันน่ะ มันตบหน้าหนูทุกวันเลย มันก็ลุมด่าหนูทุกวันเลยอ่ะ ไปฟ้องไปบอกครูหรือยังคะลูก หนูบอกแล้วค่ะ ครูก็มาจัดการให้แต่มันก็ไม่ฟังกับครู ค่ะแม่ มันยังด่าครูอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้พวกมันต้องได้ขึ้นห้องปกครอง ค่ะจริง พวกนี้เดี๋ยวแม่จะไปหาคุณครูนะลูกนะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย